สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้ก็คือรีวิว Alien Covenant นะคะ หนังเรื่องนี้ก็กำกับโดย Ridley Scott นะ เป็นคนที่อยู่กับแฟรนไชส์นี้มาแต่อ้อนแต่ออกนะคะ แล้วก็กำกับ Prometheus ด้วย แล้วก็เรื่องนี้ก็เล่าเรื่องราวของทีมที่จะไปตั้งรกรากดาวอื่นนะ แต่ว่าเขาได้รับสัญญาณมา เขาก็เลยไปตามหาสัญญาณนั้น แต่พอไปถึงที่ดาวเคราะห์นั้นก็พบว่า ดาวดวงนี้มันไม่ใช่สวรรค์อย่างที่คาดไว้นะคะ มาพูดถึงข้อดีของหนังเรื่องนี้นะคะ ข้อดีอย่างแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือการแสดงของไมเคิลฟาสเบนเดอร์ พี่รู้สึกว่าเขาเล่นได้ดีนะ คือเล่นเยอะได้เหมาะสมนะคะ เล่นเป็นทั้งเดวิด เล่นเป็นทั้งวอเตอร์ แล้วนอกจากแสดงดีแล้วเนี่ย พี่อมยังชอบ dynamic ของตัวละคร 2 ตัวนี้มากๆเลย ซึ่งมันสามารถโยงไปเกี่ยวกับเรื่องศาสนาได้หรือเรื่องกลอนเก่าๆนะ ซึ่งอย่างกลอนออกซิเมนเดียสที่เราได้ยินตั้งแต่ตัวอย่างแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับศาสนาอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ ก็คือหนังเอเลี่ยนเนี่ยจริงๆมันชื่อว่าชื่อเก่าของมันนะคะ ก็คือ Alien Paradise Lost ซึ่งอันนั้นก็เป็นงานกลอนเก่าเหมือนกันของจอห์นมิลตันนะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซาตานนะคะลูซิเฟอร์ โอ้ลิ้นพันกัน ลูซิเฟอร์เทวดาตกสวรรค์อะไรประมาณเนี้ย คือพี่ออมชอบคอนเซปต์ของหนังนะคะ แล้วก็นักแสดงที่แสดงถ่ายทอดคอนเซปต์เหล่านี้พี่ออมคิดว่าเขาทำได้ดีนะ อย่างที่สองที่พี่ออมชอบก็คือในเรื่องของตัวเอเลี่ยนนะ ในเรื่องนี้เราได้เห็นก็คือ facehugger นะคะ Xenomorph แล้วก็ Neomorph ด้วย Neomorph ก็เป็นตัวใสๆขาวๆหน่อย เราได้เห็นลักษณะท่าทางของมัน ซึ่งพี่ออมดูคิดว่าดูค่อนข้างจะแยะแยะ แหวะแหวะแยะแยงหน่อยนะคะ แล้ว Neomorph ก็ดูน่ากลัวดีนะ ในการเทคนิคที่เขาใช้นะคะ อันนี้ก็เป็น CG มันก็จะตัวมันก็จะสามารถเคลื่อนไหวอะไรได้เยอะหน่อย เวลาต่อสู้เนี่ยบางครั้งในหนังเอเลี่ยนมันก็จะมีหลบๆนะคะ อันนี้ก็เป็นการฉายให้ดูอย่างชัดเจนนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนดูเนี่ยชอบหรือเปล่าที่จะได้เห็นเอเลี่ยนเยอะๆนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบเลย เพราะบางคนก็อยากจะชอบให้มันแบบหลบๆซ่อนๆบ้างนะ ก็คืออันนี้ก็คือข้อดีของหนังนะคะ มาพูดถึงข้อด้อยกันบ้าง <laughs> พูดถึงข้อดีไปแล้วนะ ข้อด้อยอย่างแรกเลยพี่ออมรู้สึกว่าตัวละครหลายๆตัวมันไม่ค่อยมีความสำคัญเลยนะคะ จริงๆพี่ออมก็ไม่ได้อยากให้มันสำคัญมากหรอก แต่ว่ามันไม่สำคัญถึงขนาดที่พี่ออมจำชื่อใครไม่ได้เลยนะคะ พี่ออมจำชื่อได้แค่เดวิด วอลเตอร์ นางเอกก็จำไม่ได้ จำได้ว่าคือนางเอกนะคะ แล้วก็จำอีกคนหนึ่งได้คือเทนเนสซี่ นอกนั้นจำไม่ได้เลย คิดว่าบทเอามาสับๆกันก็ได้นะคะ มันไม่น่าจะทำอะไรให้มันต่างไปนักนะ มิติตัวละครค่อนข้างจะมืดบอดนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือปมหรือประเด็นของตัวละครต่างๆ ในหนังเนี่ยเขามีการ set up เอาไว้ ตั้งเอาไว้ว่าโอเคเขามีปมนี้เขามีประเด็นนี้ พอมี set up แล้วเขาก็มีเครื่องมือที่จะทำให้เรานึกถึงตัว set up ด้วย แต่พอตอนจุดสุดท้ายเนี่ยมันไม่ pay off อ่ะพี่อมรู้สึกว่า มันมีคำถามมากมายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแล้วเฮ้ยมัน make sense ไหมอะไรแบบเนี้ย จุดนี้เรื่องของบทพี่ออมว่าค่อนข้างจะมีปัญหาสะดุดอยู่เยอะ สรุปนะคะหนังเอเลี่ยนอันนี้ก็เป็นหนังที่ผสมผสานระหว่างความเป็นคอนเซปต์สูงนะคะ Prometheus แล้วก็ความเป็นเอเลี่ยนสยองขวัญมารวมกันนะ แต่พี่ออมรู้สึกว่าเขาก็พยายามจะแตะทั้งสองแบบ แต่มันยังไม่สุดทั้งสองแบบนะคะ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าดูแล้วมันยังโอ้ยมันน่าจะได้มากกว่านี้อีกนะ ส่วนตัวแล้วสำหรับพี่ออมหนังเรื่องนี้พี่ออมให้เรทแบบไปดูวันที่มีตั๋วลดราคานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ออมเท่านั้นนะ ก็ลองฟังข้อดีข้อด้อยดูตัวอย่างศึกษาข้อมูลก่อนที่จะไปดูนะ จะได้ ตัดสินใจกันเอาเองนะคะ ว่าอยากจะดูหนังเรื่องนี้หรือเปล่า แล้วนอกจากคลิปนี้นะคะ พี่ออมก็ยังมีคลิปไขข้อข้องใจ Alien Covenant ด้วยมีการ spoil เนื้อหาบางส่วนของหนังนะ ก็สามารถไปดูกันได้ จริงๆ ตอนที่พี่ออมอัดคลิปไขข้อข้องใจอ่ะ คลิปมันยาวมาก ยาวเป็นแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะ ต้องตัดออกมาเยอะมาก เพราะไม่รู้ว่าอยากฟังกันหรือเปล่านะคะ ก็เลยเหลือสั้นๆ เพราะฉะนั้นถ้ามีคำถามอะไรนะ ก็ไป คอมเมนต์ถามกันก็ได้ตอบทางนั้นก็ได้นะคะ โอเค ยังไงคลิปนี้พี่ออมไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาชมคลิปกันนะ แต่ถ้าอยากติดต่อพี่ออมนอก YouTube นะคะ ก็ติดตามกันได้ที่ Facebook หรือถ้าจะสนับสนุนกันก็ดูได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ยังไงคลิปนี้พี่ออมไปก่อน ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังแล้วเจอกันค่ะ บาย